น่าจะอร่อยช่วงรอฉันขอรับเป็นของโมเบาเป็นเม็ดกลวยที่มาแทะเล่นก็ได้ขอบใจไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ้ามเชิญเสด็จมาหันเหตดนะเจ้าคะทำไมเหรอเหตุหันเป็นชิ้นอย่าโมอู่ฉันจะทำยเหไงเล่นอยู่ที่เดิม บิ๊กเลยคุณชายส่งนี่แล้วดูซะโอ้หเออ <c oughs> แบบนี้แหละม่ฉันฉัน,ฉนไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะนั่นหรอช่างแคว่ถ้าเธอเป็นเจ้าชายในวงนังไงเสาชิดจะทำทุกอย่างไตลอดเวลานะชื่นแต่งตัวทำอ,อาหารขับรถให้ เแกงฟันใช่โอ้จะพิการไม่น่าฉันยอมรับว่าเกิดมาโชคดีมากจนถึงวันที่พ่อแม่ตัดหางปล่อยวัดฉันถึงได้รู้ดนะ้วฉันทำอะไรไม่เป็นสักอย่างดูสิยังน้อยานายก็หัดเหตุเก่งใช้ได้แหละชมจริงหรอจะงานไปจะอาจจ้งางงานทำงาก็ได้พูดจริงเลยโอ้โย คุาติดท้องไม่ดีกว่า